สวัสดีนะครับเพื่อนๆที่ใครที่ไม่เคยมาตลาดโรงเกลือ ผมจะพาสู่ชมบรรยากาศในตลาดโรงเกลือนะครับ เขาบอกว่าเป็นตลาด การค้าชายแดนที่ใหญ่ที่สุดในเอเชีย ใหญ่จริงหรือไม่ใหญ่จริงหรือไม่เตรียมเข้าไปดูในด้วยกันนะครับ นี่เป็นตลาดที่5นะฮะ เดี๋ยว เลยตลาดธนวันออกมาผมก็ไม่แน่ใจ ทางนี้จะขายประเภทแบบนี้ฮะ อันนี้เป็นตุ๊กตาส่วนมากล็อกนี้ ส่วนมากมีตุ๊กตา อันนี้จะเป็นเสื้อผ้าผ้าม่าน ล็อกเมื่อสักครู่ที่ผมผ่านมาจะเป็นกางเกงยีนนะแต่นี่ไม่ใช่กางเกงยีน เกี่ยวพวกลายพราง จะเป็นยีนธรรมดา เขาก็เริ่มเก็บร้านแล้วก็มี คือ เดินดูนี่ คนอยู่กับที่เขาก็คงชินแล้วครับแต่ผมเดินดมกลิ่นนี่มันเป็นเสื้อผ้าเก่าไปเลย <laughs> ทำคลิปครับท่องเที่ยวฮะ <laughs> คนไม่รู้จักโรงเกลือก็มี <laughs> อันนี้เขาจะไปส่งของนะครับ ยังมีคนเขามาซื้อไว้ เขาซื้อไปขายอะไรประมาณนั้น เขาก็จะมีจุดจอดรถ แล้วของไปส่ง <laughs> กระหม่อมลำลำ ฟังบอกเป็นแล้วกัน เนี่ยเขามาเลือกซื้อไว้ฮะอย่างเขามาเลือกซื้อของไว้เขาก็จะให้รถมาเอาแล้วก็ตามไปส่งอันนี้เขามาซื้อไปขายครับ อันนี้จะออกจากโซนยีน เป็นเสื้อผ้า ลำลองปกติ ออกมาโซนนี้ ก็ โซนนี้กินเสื้อผ้าใหม่อยู่ครับ <laughs> โซนยีนเมื่อกี้รู้เลยกินเสื้อผ้าเก่าอะ โดนแซวเพราะว่า ใช้โทรศัพท์หลายเครื่อง เนี่ยแต่ละล็อกเขาก็ มีของประมาณนะ เดี๋ยวผมไม่เดินทุกล็อกนะครับจะเดินไปล็อกเมนกลาง แต่ล็อกที่เชื่อมเนี่ยเช่ารถหาดูของ นี่ก็ ของเยอะอยู่ครับ มาด้านนี้ ของเยอะกว่าด้านใกล้ๆชายแดน เสื้อผ้าเยอะกว่า <laughs> ว้ายยังมีอีกตลาดนะครับข้างบน ผมจะเดินหรือไม่เดิน <laughs> มันเยอะ อันนี้เขาบอกเป็นกองอำนวยการตลาดโรงเกลือ เดี๋ยวจะเดินลองดูอีกสักล็อกนะครับตลาดสุดท้ายอาจจะไม่เดินเพราะว่าเยอะ เยอะเกินไม่ไหวแล้ว <laughs> โน่นครับสูงขึ้นไปก็เป็นตลาดอีกตลาดหนึ่งของเขาอ่ะ แต่ผมจะเดิน ที่เลี้ยวขวาไปนี่พอนะครับ ตลาดนั้นอยู่ข้างบนนะฮะ ทางนี้เขายังเล่นช็อตคอกคือเตะลูกบอลยาง โอ้มันมีตลาดอีกตลาดหนึ่งอันนนไม่เคยขึ้นนะ ตลาดโน้นไม่ขึ้นนะฮะ เดี๋ยวผมจะเดินล็อกกลางตัวนี้ไปเลย ผมเคยขับรถใหญ่ ขับดูอย่างเงี้ยรถใหญ่ขับเข้าได้นะ เริ่มปิดร้านแล้ว เนี่ยอย่างนี้ก็มาหาเก็บของที่ลูกค้าสั่งไว้เนี่ยคนซื้อคือคนนี้ หาของใจ แต่ละล็อกเขาก็ยาวเนี่ย มันมีอีกตลาดหนึ่งข้างบนผมไม่เดินนะ คงจะเดินแค่สุดนี่แหละ คนไม่เคยมาโรงเกลือก็ดู เป็นแบบนี้เหรอโรงเกลือ นะครับ เขามาเก็บของไปส่งที่ลูกค้ามาซื้อไว้ แต่ละล็อกยาวยาว <laughs> ก็ บาง เมื่อก่อนนี้ ก็น่าจะยังมีอยู่มั้งครับ อย่างรองเท้านี่ก็สอบหนึ่งขายเมาก็สอบกัน200เขาก็จะมาคัดออก ถามว่ากระสอบละ200มันถูกมากนะ มันก็น่าจะมีดีเหลือ ให้สัก10-20คู่ก็ไม่น่าจะขาดทุนนะ นี่เขาบอกราคาไปตัวขายส่ง30 บาทเอง25 บาทเองนะ <laughs> พอดีครับ เขา ขายเขาซื้อกันยกมัดยกมัดเนี่ย <laughs> เนี่ย ดู เนี่ยแต่ละช่องเขาก็จะมีเป็นล็อกเป็นล็อกยาวเป็น100 เมตรเนี่ย ถ้าจะเดินเดินไม่ไหว ให้ดูล็อกยาว สุดก็คือสุดนะครับ นี่ขนาดเขาเก็บร้านกันแล้วนะครับ เริ่มเก็บร้านแล้ว เริ่มเย็นแล้ว เดี๋ยวผมข้ามฝั่งโน้นอาจจะไปเดิน ตลาดน้ำพุต่อเลย ตรงนั้นนะก็น่าจะสุดแค่นี้มั้งครับทางโน้นผมคงขึ้นไปไม่ได้แล้วแหละ เผลอๆจะเป็นฝั่งเขมรด้วยมั้ง ไม่แน่ใจ <laughs> เดี๋ยวผมจะพาเดินเลาะออกไป ตลาดอันนี้น่าจะเป็นกลุ่มยีนแล้วนะ
Device is connected successfully.
ในเขมรไปเดินคือถ่ายรูป คลิปแบบนี้ไม่ได้ผมเคยเดิน โดนเดินตามนะเพราะมันผ่านคาสิโนมัน เพราะว่าในคาสิโนมัน ไม่รู้ว่ามันเป็นออนไลน์หรืออะไรอย่างเงี้ย ผมก็เลยยิง กล้องใส่พวกแม่ค้าที่มันขายตามข้างทางเลยนะครับทำเป็นไม่สนใจ มันก็เหมือนจะเดินตามมา นั่นแหละถ้ามันเห็นก็คงลบมา เพราะบางอย่าง ธุรกิจมันก็ออกไปทางผิด อย่างบ้านเรานี้ถ้าเปิดคนก็จะติด การพนันเพิ่มขึ้นเยอะนะครับเพราะว่า อย่างผมเห็นข้างในประเทศ ตามอพาร์ตเมนต์หรือคาสิโนใหญ่ๆ เขาก็จะมี <laughs> สวัสดีครับ <laughs> เขาก็จะมีตู้สล็อตอะไรข้างล่างนะ อยู่ นี่ให้เดินเดินทุกรอบก็ไม่จบครับตลาดใหญ่มาก5ตลาดเขารวมกัน เขาบอกว่าใหญ่ที่สุดในเอเชีย ของแท้โรงเกลือ สวัสดีครับ ผมน้อยอ่ะ <laughs> นี่มีชนแก้ว <laughs> ว้าเหนื่อย อันนี้เป็นอะไรอัน ส่งคนมาเนาะมาแยะ เป็นตลาดแรงวะครับ ตลาดแห้งตลาดแห้ง ถ้าต้มเริ่มของแปลกเลยนะครับ นี่บักหว่า เดี๋ยวผมจะไปเรื่อยๆจนถึงทาง อันนี้เส้นนี้ผมยังไม่ได้เดินมานะเป็นเส้นด้านหลัง นี่ <laughs> นี่เขาขายบ้านเราไม่กิน ติดอะไรนะประเพณีนิยมมาจากฝรั่งเศสเนี่ย เขาเรียกว่าอย่างบุพบซองขวดซองนะครับ <laughs> นี่คือตลาดด้านหลัง นี่เดินข้างหลังแล้วนะครับ นี่ส่วนมากก็จะเป็นโกดังนะ คนค้าขายทางนี้เขาก็ถนัดใครถนัดมันนะ แต่ถ้า ไม่ถนัดก็เจ๊งได้เหมือนกันเพราะว่าค่าเช่าที่ เช่าขายของไม่มีคนซื้อ ก็คือเจ๊งนะครับ เนี่ยส่วนมากถึงจะ ผมบอกว่าไม่ค่อยมีแม่ค้าคนไทยเฉพาะอย่างเงี้ย ของเขาส่วนมากที่มาตีเอาก็คือ ของกินนะ ของอุปโภคบริโภคส่วนมากทางนั้นเขาก็ยังผลิตไม่เป็น แต่เสื้อผ้านี่ ของเก่านี่เขาไม่เอาเข้ากลับเข้าไปครับ มีแต่คนเรามาหาซื้อไปขายในตัวเมือง ที่บอกว่าโรงเกลือเท่านั้นโรงเกลือเท่านี้ ส่วนมากก็มารับซื้อ ของจากทางนี้ฮะ แล้วก็ไปขาย เดี๋ยวนี้เขาไม่ให้รถบรรทุก ส่งสินค้า เข้าที่ช่องนี้ฮะเขาไปให้เข้าช่องอีกช่องหนึ่ง ก็เลย รถ ตรงนี้จะไม่ติดมาก นี่กระเป๋า ถ้าคนเรียกเป็นก็ดูเอาได้นะครับกระเป๋า <laughs> แม่ค้าเซลไปแล้ว เนี่ย นี่ก็กระเป๋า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  ไม่รู้ใครสะพายมามั่งไงว่าจะได้มาวางขายตรงนี้ ก็คือของบริจาค <laughs> เอาดูนะครับ ให้ดูบรรยากาศไปเรื่อยๆนะ โรงเกลือครับโรงเกลือ ถ้าใครไม่เคยเห็นโรงเกลือ ก็ดูครับ ผมไม่รู้ว่าเข้าไปผมจะมีที่จอดรถหรือเปล่าผมลืมว่าวันนี้คนเข้าเยอะนะ ที่จอดรถ อันนี้เป็นเมนตลาดด้านหลังนะครับ ที่จอดรถยังพอมี แต่ตรงใกล้ตรงชายแดนไม่มี ไฟไหม้รถ <laughs> เดี๋ยวรถนะฮะ นะครับ ฝั่งโน้นเขมรนะครับ เดี๋ยวผมก็จะได้ไปละ ไปฝั่ง ให้ดูตลาด เริ่มเจ็บแล้วครับเริ่มค่ำแล้ว รถก็ ส่งสินค้าครับ ทางนี้คนไม่เดินเท่าไหร่ สู้ตลาดเสื้อผ้าข้างในไม่ได้ สำหรับคลิปก็คงเพียงเท่านี้นะครับใครไม่เคยเห็นตลาดโรงเกลือ หรือบรรยากาศตลาดโรงเกลือ ก็ดูเอา ผม คงจะมาอีกที่วัน วันกลับผมจะมาซื้อเก้าอี้ จะลองดู ว่าจะได้ถูกไหม มาดู กินขยะ ก็บอกว่าที่จอดรถฟรีตลอดแนว สำหรับคลิปนี้ก็เพียงเท่านี้นะครับ